สามสี่ action
มาแล้วครับกระชังใส่ปลาครับสายนักล่าหาปลาทั้งหลายเลยนะครับมีให้เลือกสามไซส์สามขนาดเลยครับ นี่เลยไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่สุด ยาวสุดแบบนี้เลยครับ ใส่ปลาได้เป็นหลายสิบกิโลเลยนะนี่เลยครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทเท่านั้นครับ คุณลูกค้า นี่ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่ากับ นี่ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเท่านั้นครับ นี่ครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับคุณลูกค้านี่ครับ สายนักล่าหาปลาทั้งหลายเลยนะครับ นี่เลยกระชังใส่ปลานะครับ ราคาชั้นดีนะครับ เกรดพรีเมียมเลย วัสดุนี่ทำจากลวดอลูมิเนียมของแท้นะครับ นี่ก็
กูรู้อันนี้มันที่เรียกยังไง
วัสดุของเรานะครับทำจากลวดถักชั้นดีนะครับ นี่เลยถักอย่างสวยนะครับ คุณลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ พิมพ์สนใจใต้คลิปมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ รอจ่ายเงินหน้าบ้านและนำของไปใช้ได้เลย